สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมสมองสวรรค์เด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ไก่กำลังมา <laughs> เพิ่งมาจากปากซองพี่น้องเอ้ยมาจากปากซองแล้วพอดีมาเห็น เขาจ่อยพอดีเนาะกะหลายคนขอไก่เข้ามาเนาะว่าให้มารีวิวบ้านเขาจ่อยเนาะ ไก่ก็เลยสิเห็นเขาจ่อยมาพอดีเนาะจากบ้านบอกบอย ไก่ไปเอาแอมพี่น้องเอ้ยเอาแอมไก่นะตายอีกแล้ว ก็เลยไปซ่อม แล้วตอนนี้ไก่มาฮอด บ้านเขาจ่อยพอดีเนาะพี่น้องจังหวะพอดีเลยจังหวะเดียวกัน ว่าฮอดขันใดแล้วพี่น้องโอ้ยแอมแล้วพี่น้องเอ้ยก่ออิฐ ใส่วงกบเรียบร้อย
สวัสดีพี่น้อง ตายแล้วเสร็จ
แม่นบอก พาขึ้นไปเบิ่งเนี่ยทางใน
สาวน้อง ที่เขาคน
ของเธอบ่
เออ แม่
ล่มเลย
ลม
เออ
สาวสาวแล้วเทพื้นสาวปัดลมเลย
อืม
สาวนั้นเท่าไหร่พี่น้อง พอเดือนแล้วนี่
ฮะ
ลมแล้วมันลมนะ พี่น้อง พอดีเขานะ
อืม
นักเรียนสาว พี่น้องคนว่าโอ้ชัดจ่อยกับประตูก็เสริมกันตั้งแต่เนาะ นี่
นี่บ่
นี่ครับประตูเลย
อืม
มันเป็นยัง
เสิงกันบ่
ฮะ
มันเสิงกันบ่ สิเป็นหยังก็เสิงกัน
นี่แม่บอกอาเสริมมันสงามเด้
เออ แล้วจ่อยเพิ่นหมักอันนี้พี่น้องหมักตรงๆกันเลย
แม่นี่
ประตูนี่ประตูทางเขานี่เนาะ
แม่
กับหน้าต่างตรงกันเลยห้องเจ้าบ่นี่
แม่ส่วนตัว
อ๋อห้องส่วนตัวเพิ่นพี่น้อง
แม่ ตัวนี้เป็นเฮือนครัวเลย
เออพี่น้องก็ดีดีลงมาทางนี้ มา
เด่นฮะเด่นคอนเขียนนี่เด่นดักแดน เห็นป่ะ
ฮะ
นี่นะดักแดน
ไปเดือนเนี่ย
นี่ตะปูนี่เด่น บ่พอไปอยู่คนหลักหัว นี่นะ
อ๋อนี่
ดักแดนเลยนั่นแหละ
เออ
นี่นี่
เออแล้วก็ใส่เสาน่ะบ่
แม่
เออ
เป็นนั่น ปะได้กัน ตาปูนเลย
อืม
เด่นครับตรงนี้ เป็นทุ่งยางนะดักแดน
ไปไหน
คนตกนะอายันจะพูดเปีย
เออ
พูดเท่เลย
เออเปียกแล้วนี่นะ
แต่ให้เจ้าถึงจ่ายังนั่น
อืม
เนี่ยแล้วเช็คกันแค่ออก
เป็นกำแพงแล้วบ่นี่
แล้วลงไปเห็นแพง
เออเฮ็ดกำแพงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกำแพงมาแล้วเพื่อนหมดแล้ว
แม่เรียกแดนนั่น
เออนี่ได้แดนพี่น้อง
ใช่
พอดีมีแต่เฮือนพี่น้องนะดินเพิ่นนี่มีแต่เฮือน
แม่ ตัวนั้นเด้พักตู้เด้เนาะ
เออมีแต่ดินพอดีในเฮือนนี่เนาะเขตเฮือนนี่พอดี
แม่ เฮ็ดรถหน้าบ้าน
แดนให้ได้เนาะได้เลย
แล้วก็นั่น
ในหัวพี่น้องเอ้ย
แม่
แดนเพิ่นนะ
บ่ทันนี้พี่น้อง
ดินเพิ่นสิมีกับบ่หลายดอกประมาณ
แม่พูดเนาะ
10กว่าเมตรเนาะพี่น้อง
ข้าเบิ่งกับแม่กัน เห็นบ่เบิ่งกับแม่คือกันน้อง
ฮะ
น้องกับแม่คือกัน
น้องแม่นบ่
แม่
เออ เอาเลยเรื่องทางปูนนี่เนาะ
นี่แหละตักน้ำเช้านี่3 4 5มันเทสี ตักกัน
เออ
เทสีนะ
ใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง ฝั่งสาวจ่อยก็สิ ได้ขึ้นเดือน6เนาะอันท่านเนาะเดือน 6 นี่
เออเดือน 6ให้มันทาน
อันท่าน มาใส่ เออ
นี่ นี่ คือทางที่ว่า แฮทเท่าไหร่ สาม เออ
บ่เอาแอมไปซ่อม
แม่ เออ
เพราะมันตายมื้อนะ
เออ
ซ่อมก็แพงแพงโอ้ย
อ๋อ หากทางข้างนอกทาแล้วเทพื้นมัน
เอาไปสาบข้างนอกก่อนครับ
เออถ้าเทพื้นกัน ติดพื้นมันทา
มื้ออื่นนี่ก็ ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านบ่ไหวอีกคือเก่า
แม่เบิดมือพี่น้อง
เบิดมื้ออีก
หากขึ้นมามื้อนะ นั่นกับไปห้องน้ำ
จังหวะพอดีพี่น้องไอ้นั่งขึ้นมาแต่พุ่นไก่มาปากซอง
แม่
ไปเอาแอม
เบิดมื้อหากขึ้นมา ไปใส่เวียกเด้ งานกับงานเด้มื้อนั้นเบิดมื้อนะมื้อ
พอดีเนาะอากาศมันเนาะบ่เนาะบ่ร้อนบ่หนาว
แม่พอดี
หนาวหลายก็
โอ้ยว่าถ้าทุยจะตกเด้อมื้อแลงว่ะเออ พอเฮ็ดงานเด้
บ่ตกดอก
แม้เสียอาหารเด้ มื้ออื่นก็มื้อฮื้อเบิดมื้อพี่น้อง มื้อตั้งมื้อเช้าเด้มื้อตั้ง สามื้อสา มื้อที่ พยาบ
เออ
ทำทำเลย
เออนี่ ทางข้างสามเนาะสามบานสามหม่องประตูละสาม
ถ้าเป็นสภาพกัน
ทางนั้นเด้ทางนั้นก็สามบ่
สาม
เออ
รวมหมดทั้งห้องเลย ไว้โอ้โหสบายห้องเลยหอมหอมขัดหอมหอม
บ่ แล้วพี่น้องมันกำ
เนาะ
ลังสามอยู่ทางในภายในตอนนี้
แม่
มันสามของคนละ
คุณวิชาคนไหนเห็นงานเราเองเด้งานน้องเราเอง
โอ้ยเห็นงานเราเอง
แม่
ไปลุงบันนะ
บ่ บ่บุญมาเลยลาทุกของนะอ่านทุกของ
เออ เออ
เอองานกัน
ถ้ามีเรื่องเราเห็นแบบสูงๆแบบนี้เนาะ
แม่
เรื่องสูงแบบนี้
โอ้มาตอนช่องทีเราทำกันนักเลยมันเลิศหัว
เออ
เวลาเทพูดแล้วจะนานๆเลยเอากันนะ
เออ
ปูพุทธกโลเลย
เออ
นี่คันเขา ส่วนตัว
ส่วนตัวเจ้าเราแม่ได้เท่าไหร่
เออ ว่านี้คือห้อง
แม่นอนแถวนี้เนาะ
แม่ถ้าจะตู้ทันได้เอาด้วยครับในห้องพาได้
เออ มีห้องพัก
เออ
แต่ที่ว่าห้องพักพี่น้องมองนี่
เกี่ยวภาษีให้คันอะไรพอผมมาเออจะหลวงเลย
เออ
คือนั่นใส่ส่วนตัว
ทางนี้ก็ติดเพดานเนาะ
แม่ ให้ได้ทาสีใส่
เออ
ที่พระดานใส่ทาสีเอาที่งาม เป็นห้องน้ำเป็นครัวเลย
เออฟังในห้องน้ำ
แม่ ห้องน้ำ
ฟังในห้องน้ำ
โอ้ลายห้องเบิด
ฟังในเรือนครัว
แม่
อ๋อ
เช้าหนึ่งประมาณหาต้นบ่ต้นเช้าหนึ่งเช้า
เป็นครัวเคยแบบน้อยๆ
เออเด็
มุ่งมาเลยเนาะแบบเพื่อนไอ้บอยเนาะ
แม่ เออเด็จะสั่นต่อเลย
เออ
สั่นต่อ ต้นเห็นหน้าบ้านเด้ โอ้ลายห้องเนาะพอดีเนาะ
อืมน้ำจนล้นนอนเทหมาดิน
ลายอืม สองเถื่อแล้วเทน่ะสองเถื่อ สอง
เออ
สองเถื่อมา
เอาน้ำไม่ใช่มา
ได้ด้านน้องๆนะ
เอาน้ำพี่น้องนะ
เด้
เจ้าน้ำตักนะ
บ่ได้จ้างคาดูขึ้นแล้ว
เออจ้างเขาดูด
อืมสองเถื่อแล้วนะน้ำน้ำน้ำนะ
รถไฟมาดูด ปักซองบ่
จัก และ
อืม
ครัว ครัวจะทางห้องน้ำกันยังที่กับห้องน้ำคางยังอ่างใส่กันนะ
อืม
อืมเชียงพี่ของน้ำคนก็นะ เกี่ยวสิบ่คันห้องตัวนี้สิหลวงเลยที่ซื้อขันของตรงนี้นะอืมเพราะเธอได้คันมาภาษีรักษานะ
อืม
อืมที่ภาษีคันห้องนอนคือพี่ว่ะ
อืมตอนแรกเพิ่นสิขันอยู่นอกพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดอยู่นอกห้องนอนน่ะ
ห้องนอน แม่น ที่ห้องนอนน่ะแม่นที่ห้องน้ำเลย
แล้วพอดีมันกระเทินเพื่อสิได้เสาเพิ่นว่า
แม่น
ก็เลยขันเลยกระเทินได้เฮ็ดแล้วข้างในเนาะก็เลย
คัน แม่น
ถ้ามีเงินแล้วมีทุนต่อกันจังต่อใหม่
แม่น
ก็ได้
ตั้งแต่ปากประตูเด้อ ถึงคนครัวไปห้องตัวนะวางคน
อืม
ทางห้องน้ำคนครัว ห้องน้ำ
คือของน้ำพี่อ๋อ
เออห้องน้ำพี่คนครัวพี่
อืม ครัวนี่
แม่ ซักซักคือว่าเสื้อผ้า ซึ่งกับนะ เกี่ยวกับมาพี่ชายนะเขาโอ้ย มันออกนอก พอดีกับชาวเนาะ
พอดีเฮือนนี่พอดีเห็ดพอดีเห็ดข้าจะเนี่ย
เดี๋ยวเอา สิเดี๋ยวจะคงพี่
ปูนสูง ดินสูงนะ
คงเสียงกับแดนดิ บอกพ่อแม่หายับเขาอีกสัน กินเสียงคนกับแดนดิ จะมาพี่ กับแดนดิ
ดินสูงค่ะ
แม่โอ้ย
ปูนดินสูงแบบนี้กระดูกสูงนี่พอดีเลยจักโหลดหน้านี่
16รถ บ่
ค่ะก็เพราะว่า
เอ็น
หลายปีไปนะมันสีต่ำลงเลย
บ่
หลายปีไม่ต่ำเลย
เอสิเทกันเลยเทปุ๊บมันคือหัวมาบอยเลยอ้อมบ่ กันมา
กันเปื้อน
กันเพื่อนกัน
กันเปื้อน
สิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดแอร์พร้อมไป ในปูนเขาก็ซื้อมาสิเทแล้วนี่
ปูนเลยฝนตกพี่น้องเอ้ย
ปูนแดงฝนตกเอาขัง เพิ่นพาให้เจ้าขึ้นข้างๆยำเปียกบ่ได้แห้ง
นี่ก็เปียกได้นี่ฝนตกนี่
ก็แม่แหละ ให้เขาตั้งเพราะว่านั้น
หล่นเลยเนาะนี่เนาะ
เออแล้วนะ ที่เราครับพอ แม่มันเปียกมันยากยากเลย
ต้องหน้าบ้านเนี่ย
เปียกนะ
สูงเกิดได้เนาะประมาณ นี่เนาะ กลางขาพอดีเลย เพื่อน เห็นบันไดประมาณ3ขั้นพี่น้อง เห็นบันไดขึ้นประมาณ3ขั้นเลย หินทรายเหมือนกับพ่อ เห็ดสองคนว่า ซาเดือดเนาะใช่ไหวเติบอยู่เนาะไหวเติบอยู่ว่า คือว่าไหวเด้
ไม่เหรอ
สองคนเนาะ พี่เทือนข่อยมา4คนเลย
มาวานนี่ก็จะเพศในวาน เป็นมาสาบ
มันเป็นใส่ที่ผู้ใส่หมวกอันนี้สีเขียว
เลือดใช้แบบนี้ ห้อง
สองลม
มันลมนะ มันมีเลย แล้ว
แล้วพี่น้องเอ้ย คันคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ขอบคุณกับคนหลายขอมกขอบใจอะไรเนาะที่เป็นกำลังใจให้ไก่และกำลังใจให้สาวจ่อยเนาะ
ลาพี่น้อง แม่
มีหลายคอมเมนต์เนาะที่ให้ไก่มาถ่ายกับสาวจ่อยเนาะอยากเห็นไก่ กับสาวจ่อยอยู่ออกคลิปนำกันเนาะ ก็
แม่
ตอนนี้ จะได้โอกาสนะพี่น้องโอกาสพอดีพอดีเลย
แม่ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจพวกเรา ขอบใจหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบาย
บาย